สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว เอ็ม ซี ค่ะวันนี้นะคะสำหรับใครที่มางานไม้บอกเลยว่าข่าวดีนะคะของใหม่เข้ามาแล้วมันคืออะไรไปดูตัวนี้นะคะเราอยู่กับเครื่องดูดเศษไม้นะคะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของเราเลยก็คือ DK หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ ข้อดีเลยคือมันไม่เล็กเกินไปแล้วมันก็ไม่ใหญ่เกินไปถ้าเทียบกับรุ่นเก่าก็คือ DK หนึ่งหนึ่งสี่ กับ DK หกหกสาม นะเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องสเปคกันค่ะว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างอย่างแรกเลยที่ทุกคนได้ยินอยู่ตอนนี้นะคะก็คือเสียงเครื่องที่เราเปิดจริงๆเลยนะคะถ้าสังเกตก็คือเสียงเครื่องเนี่ยถือว่าไม่ดังเป็นไงเสียงเครื่อง อ่าโอเคอย่างที่สองนะคะขอบอกความคุ้มค่าตัวนี้ก่อนว่าตัวนี้เนี่ยเราให้ถุงมาหนึ่งคู่เหมือนเดิมแต่ขยายความสูงนะคะตอนนี้เท่ากับว่ามันสามารถบรรจุนะคะได้เยอะมากๆนะคะอันนี้ก็คือสูงประมาณสองเมตรเลยนะสำหรับที่เก็บนะคะจะมีตัวบนกับตัวล่างให้หน้ากว้างนะคะตัวนี้จะอยู่ที่เก้าสิบเซนแล้วก็ด้านลึกเนี่ยจะอยู่ที่สี่สิบเจ็ดเซนประหยัดเนื้อที่มากๆสำหรับใครที่ห้องทำงานเนี่ยค่อนข้างมีพื้นที่จำกัดตัวนี้ตอบโจทย์ข้อต่อไปนะคะก็คือเรื่องของล้อตัวนี้นะคะเรามีล้อมาให้เป็นล้ออิสระเลยนะคะหมุนได้สามร้อยหกสิบองศาพร้อมตัวล็อกให้ด้วยนะคะนี่เวลาหมุน หมุนง่ายมากตัวนี้เนี่ยน้ำหนักเครื่องอยู่ที่สามสิบเก้ากิโลเท่านั้นเองแล้วเราก็มีท่อดูดมาให้สองท่อด้วยนะคะก็คือเจ้าสองท่อนี้กับท่อนี้หมายความว่าเราสามารถที่จะใช้กับเครื่องงานไม้ได้สองเครื่องพร้อมกันได้เลยนะคะโดยที่จะไม่มีปัญหาเรื่องฝุ่นเรื่องเศษไม้ฟุ้งกระจายเนาะปุ่มสวิตช์นะคะก็บอกเลยว่าง่ายมากๆนะคะเปิดไปก็จะมี on off ปกติเนาะแล้วก็จะมีปุ่มฉุกเฉินให้เหมือนเดิมนะคะ กดไปเครื่องก็จะปิดการทำงานนะคะมาพร้อมกับมอเตอร์นะคะอันนี้ขนาดสองแรงนะ หนึ่งจุดห้า กิโลวัตต์นะคะไฟสองสายใช้ไฟบ้านได้เลยสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะดูดท่อจริงๆเปิดเครื่องใช้งานจริงๆให้เพื่อนๆดูด้วยเดี๋ยวให้ช่างหนึ่งมาลองสาธิตดูนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไง เป็นยังไงบ้างคะบอกแล้วว่ามันใช้งานง่ายมากๆนะคะส่วนเรื่องของราคาตอนนี้เรามีจัดโปรโมชั่นอยู่นะคะราคาเท่าไหร่เดี๋ยวไปดูที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะจะมีบอกให้แต่แน่ๆโปรตอนนี้จัดส่งฟรีนะคะพร้อมแถมนะคะท่อสายดูดขนาดสี่นิ้วยาวสองเมตรให้ไปเลยนะคะสำหรับใครที่ต้องใช้เพิ่มซื้อเพิ่มได้นะคะแล้วราคานี้คือราคาส่งให้เพื่อนๆทุกคนเลยของมีจำนวนจำกัดนะคะเข้ามาไม่กี่ตัวนะสำหรับใครที่สนใจอย่าลืมรีบทักแอดมินมาเลยนะคะตอนนี้มีขายพร้อมทุกทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นแอปส้มแอปน้ำเงินหรือว่าแอป ที ที นะคะมีหมดทุกตัวเลยนะจัดส่งฟรีอยู่นะตอนนี้ทุกคนโปรโมชั่นอย่าลืมนะคะก่อนไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะเพื่อให้เพื่อนๆไม่พลาดข่าวดีนะคะโปรโมชั่นดีๆนะคะแล้วรอบหน้าจะเป็นเครื่องอะไรเดี๋ยวไปดูกันวันนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบาย